สารเพิ่มแรงโม้กระป๋องเดียวก็เสียวได้แม่งลองดมเลยมีกลิ่นเหมือนกับน้ำมันดีเซลนิดหน่อยดูสีก่อนเฮ้ยแช่เย็นนี่คือเบียร์นะใส่แค่กระป๋องเดียวทั้งประหยัดทั้งแรง เพิ่มแรงม้าประหยัดน้ำมันล้างเขม่า จริงๆแล้วมันเป็นหัวเชื้อจริงๆหรือมันเป็นแค่ปลากระป๋องมันจะแรงสักแค่ไหนวันนี้มาพิสูจน์กัน วันนี้เราอยู่กับปลากระป๋องเฮ้ยไม่ใช่สารเพิ่มแรงโม้ครับก็จะเป็นพวกสารหัวเชื้อน้ำมันดีเซลป่ะประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวไปลองว่าเติมลงไปแล้วมันจะแรงขึ้นจริงๆหรือเปล่าสำหรับหัวเชื้อน้ำมันดีเซลที่หลายคนเคยเห็นพนักงานชอบเดินมาให้ป่ะเอาเป็นพนักงานดิ
เติมน้ำมันดีเซลแล้วอ่ะผมว่าต้องเติมหัวเชื้อเลยพี่นี่
มันคืออะไรน้อง
มันเป็นสารเพิ่มความแรงประหยัดแล้วก็ลดคราบเขม่า
ดีทุกอย่างเลยเหรอ
ดีทุกอย่างพี่กระป๋องหนึ่ง50 บาทเหมือนกันเลยพี่
เพิ่มแรงม้าประหยัดน้ำมันล้างเขม่า
ใช่พี่เติมแล้วรถพี่มันจะดีขึ้นทุกอย่างพี่
โอเคโอเคกระป๋องอะไรครับ
50 บาทพี่
50 บาท
ใช่
นี่คือบทสนทนาที่เราจะเจอกันตลอดเวลาคุณไปปั๊มน้ำมันหรือว่าคุณไม่เจอกันไม่รู้นะที่เจอบ่อยแต่เจอเด็กๆนะคือมาขายปลากระป๋องอยู่ข้างๆรถแบบนี้วันนี้siamguruขอท้าพิสูจน์เลยว่าหัวเชื้อน้ำมันดีเซลเมื่อใส่ไปแล้วมันแรงขึ้นจริงๆหรือเปล่ามันประหยัดขึ้นจริงๆหรือเปล่ามันลดเขม่าได้จริงหรือเปล่าไปลองกันไป
พี่เอาไปลองพี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปทดสอบกันเดี๋ยวไปลองฟังความคิดเห็นของแต่ละคนว่าคนที่เคยเห็นสารแบบนี้กระป๋องแบบนี้หรือเป็นขวดแล้วแต่มีใครเคยลองใช้แล้วบ้างแต่ละคนเขาคิดเห็นกันยังไง
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงก่อนเติมหัวเชื้อกระป๋องไปแล้วอ่ะมันเป็นยังไงพี่
มันไม่ได้แรงขึ้นหรอกแค่เพิ่มค่าออกเทนให้มันเผาไหม้ดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย
แล้วมาเติมทำไมพี่
เพื่อความสบายใจนั่นแหละว่าอย่างน้อยมันน้ำมันก็เผาไหม้ดีขึ้นเวลาวิ่งต่างจังหวัดผมเติมทุกเทศกาลอยู่แล้ว
แล้วเห็นผลไหมพี่
ไม่ค่อยรู้สึกหรอก
เอา
แค่เพื่อความสบายใจ
เติมไหมอ่ะ อ๋อสบายใจ
ไม่เอา
โอ้
ไม่รู้แรงจริงหรือเปล่า
แรงจริงนี่วันสนใจหัวเชื้อดีเซลเปล่า
ป๋องเดียว
เออ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเติมอย่างเดียว
เติมปุ๊บแรงปั๊บกระป๋องแค่นี้นะ
เออ
ไม่เชื่อไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
หลอกกูหรือเปล่า
ไม่หลอกพี่ป๋อง50 บาท
ของแท้
ของแท้เชื่อเปล่าเชื่อเปล่า
บ่
ไม่บอก
กูสิเชื่อมึงบ่
บอกเชื่อ
ตัวกูได้เนี่ย
ก่อนไปลุยกันดูว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างคันนี้จะมีเทอร์โบ F6 บูทตัวใหม่แล้วก็จะมีจูนเตอร์ของครับท่อดัดแล้วก็จะมีกองเปลือยเนี่ยนี่นะกองเปลือยของเฟกไม่มี remap เดี๋ยวมาเก็บกราฟกันดูว่ามันจะแรงขนาดไหนไปดูกัน รอบแรกเก็บกราฟไว้เรียบร้อยขึ้นไป2 run ผมครับคราวนี้จะมาลองใส่ตัวปลากระป๋องลงไปดูดิว่ามันจะแรงขึ้นจริงๆหรือเปล่า feeling คือปลากระป๋องอะเป็นไง เดี๋ยวขอดมก่อน
น้ำเปล่าด้วยเนี่ยเขาบอกห้ามสูดดมนะพี่
นะ นี่เหรอ
โอ้ไม่ควรสูดดม
ไม่ค่อยมีกลิ่นแม่งลองดมเลยมีกลิ่นเหมือนกับน้ำมันดีเซลนิดหน่อยดูสีก่อนเฮ้ยแช่เย็นนี่คือเบียร์นะ เอาง่ายสีเหมือนเบียร์ไฮเนเก้นด้วยบอกว่าไม่มีฟองอ่ะลองดูกลิ่นไม่ค่อยมีกลิ่นเบาเอาดมดูถ้าไม่มีกลิ่นนะ
เออกลิ่นมันเหมือนน้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เอานะ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ
พี่ว่าแรงไหมพี่
พี่แค่ใส่พี่รู้สึกว่าแรงขึ้นแล้ววะ รู้สึกได้เลยว่ะมีพลังงานบางอย่าง เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถแล้วก็ run แป๊บหนึ่งให้น้ำมันมันเข้าก่อนในถังนะ ก็ตอนนี้ก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเรียบร้อยแล้วครับตามคู่มือเขาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน้ำปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเนี่ยผสมกับน้ำมันเต็มถังได้เลย1ถังแต่นี้เราเพื่อความเข้มข้นเราก็เลยลดปริมาณน้ำมันในถังเหลือแค่ครึ่งนึงกลัวว่าขึ้นแล้วเดี๋ยวก๊าซจะไม่เห็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาต้องให้ใส่น้ำมันเต็มถังนะค่อยใส่ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องตอนนี้เราลดน้ำมันเหลือครึ่งถังโอเคป่ะโอเค
พี่ใหม่ครับพี่ใหม่คิดว่ามันแรงขึ้นจริงป่ะพี่
ต้องถามตากล้องเลยว่ะแม็กหันไปนู่น
เขาไม่นั่งบนรถมาใช่ไหม
เบียร์3ขวดแรงม้าขึ้นหรือไม่ขึ้น
ขึ้น2ตัว
ขึ้น2ตัวเหรอตอบว่าขึ้นใช่ไหมเบียร์3ขวดนะ
3 ขวดครับ
โจ
ถ้ามีการพนันมาเกี่ยวข้องมันต้องคำนวณแล้วว่ะงั้นผมเอาเท่าเดิมแล้วกัน
<laughs> เอาเดิมนะ
เท่าเดิมมันค่าไม่ได้
เท่าเดิม
เท่าเดิม
อันนี้เพิ่มขึ้นเบียร์3ขวดนะตั้งเลยนะโคกาเด้นนะเว้ย
โอ้
<laughs> มาดูผลกันที่เป็นดาวกระจายดาวกระจายคือก่อนใส่อันที่เป็นสามเหลี่ยมเขียวขาวโป่งๆคือเป็นหลังใส่เดี๋ยวลองซูมหน่อยเห็นไหมว่าดาวกระจายอ่ะมันจะอยู่ข้างล่างแต่เป็นสามเหลี่ยมมันอยู่ข้างบนนิดนึงน่าจะมีประมาณสัก คำนวณจากกราฟก่อนประมาณสัก3ตัวถึง4ตัวอันนี้คือพี่คิดว่าก็น่าจะแม่นยำพอสมควรนะเพราะว่า2 run แรกอ่ะดาวกระจายอยู่ข้างล่างทั้งคู่ส่วน2 run หลังที่เป็นใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วอ่ะสามเหลี่ยมมันอยู่ข้างบนทั้งคู่เลยแล้วกราฟอันนี้ก็ทับกันมาตลอดแต่ว่ามันให้คล้ายเลยว่าเคยดูคลิปไอ้น้ำมันพรีเมียมป่ะอันนี้เหมือนกันเลยจังหวะที่ boost มัน shoot ขึ้นอ่ะเหมือนกันแต่มันมาต่างช่วงที่ boost มันเต็มแล้วตรงเนี้ยเหมือนกับน้ำมันพรีเมียมเลยกราฟจะคล้ายน้ำมันพรีเมียมเลยดังนั้นผมคิดว่ามีแรงม้าเพิ่มขึ้นจริงๆนะประมาณ3ตัวเทียบกับกราฟนะแนวเนี้ยเกลตรงเนี้ยที่ว่าประมาณ3-4ตัวแต่ว่าชุดตรงเนี้ยมันใกล้เคียงกันโอเคแต่เหตุผลที่ว่าทำไมมันแรงม้าขึ้นเฉพาะช่วงนี้ทำไมช่วงนี้ไม่ขึ้นคนที่มีความรู้หรือคนที่เป็นช่างหรือคนที่รู้สูตรน้ำมันพวกนี้ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเพราะอะไรถึงเห็นผลต่างเฉพาะช่วงหลังๆแบบนี้
ถ้าเกิดเทียบกับน้ำมันพรีเมียมแล้วพี่แบบไหนคุ้มกว่า
หมายว่าเติมน้ำมันธรรมดาใช่ไหม
ใช่
ใส่กระป๋องนี้ลงมาแทนก็ต้องถามว่ากระป๋องนี้กี่บาทเนี่ย49 บาท49 บาทก็ถูกกว่าน้ำมันพรีเมียมไหมล่ะถูกกว่าน้ำมันพรีเมียมแต่ผลลัพธ์ออกมาแล้วอ่ะพี่ว่าใกล้เคียงน้ำมันพรีเมียมนะอันนี้เป็นการทดลองส่วนตัวนะคนที่ไม่เชื่อคุณก็ไปลองกันเองแต่ว่าอย่าลืมนะว่าจริงๆแล้วในสูตรอ่ะเขาให้เติม1กระป๋องต่อน้ำมัน1ถังแต่อันนี้เราเติมน้ำมันแค่ครึ่งถังมันก็เลยเข้มข้นหรือเปล่าแรงม้าขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเติมน้ำมันเต็มถังแล้วพี่ไม่แน่ใจนะว่าแรงม้าจะขึ้นมาให้เห็นแบบนี้หรือเปล่าไปคิดเองแล้วกันว่าถ้าเกิดน้ำมันเต็มถังมันจะแรงแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่หนึ่งพัน คิดว่าไอสารที่มันใส่ในน้ำมันมันเป็นสารอะไรพี่
พี่ไม่รู้เลยว่ะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็น additive ตัวเดียวกับน้ำมันพรีเมียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเรื่องเขม่าเราวัดให้ไม่ได้จริงๆนะว่าใส่น้ำมันตัวนี้แล้วเขาจะเขียนข้างกระป๋องว่าอะไรบ้างเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นไม่มีเขม่าที่ว่าคงเป็นไปไม่ได้รถ
หนังอ่ะ ใช่
remap มาอย่างเงี้ยควันดำขโมงของเฉงใส่ลงไปแล้วควันมันหายไปละคือเขม่ามันมาจากการที่น้ำมันมันหนาถูกไหมดีเซลอาจจะช่วยได้ก็ได้แต่อาจจะแค่แบบนิดเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่พี่คิดว่ามองด้วยเห็นด้วยตามันหายไหมควันดำมันไม่มีทางหรอกพี่ว่าสำหรับปั๊มน้ำมันถ้าเกิดคุณรู้ว่าน้ำมันสูตรนี้เป็นสูตรอะไรว่าเป็นเชลหรือปตทอะไรหรืออะไรก็ตามแล้วแต่รบกวนติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอข้อมูลนิดนึงว่ามันคือสารอะไรเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนที่เขากำลังจะใส่ลงไปนะครับโอเคก็ผมคิดว่าการทดลองครั้งนี้น่าจะเป็นการตอบคำถามสำหรับสายดีเซลนะที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปว่าจะเป็นในปั๊มน้ำมันร้านอะไรก็ตามมีหลายยี่ห้อเนี่ยคุณก็จะรู้แล้วว่าโอเคการใส่สารพวกนี้เข้าไปแล้วอ่ะมันเพิ่มแรงม้าได้จริงหรือไม่จริงครับส่วนตัวที่ผมทดลองผมคิดว่ามันเพิ่มได้จริงแต่มันเพิ่มในปริมาณที่น้อยมากอ่ะประมาณแบบ3แรงม้า3แรงม้าถามว่าคุณขับรู้สึกได้ไหมคุณขับไม่มีทางรู้สึกได้อยู่แล้ว3แรงม้าผมบอกก่อนตรงนี้นะสำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้ชอบการทดลองจริงๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์siamguruสวัสดีครับ